สวัสดีครับ กลับมาพบกับหงแดงอีกครั้ง ควันหลงมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน วันนี้มาพร้อมกับดนตรีประกอบ กีตาร์พิณแซกโซโฟนคนอีสาน ในบรรยากาศสนุกสนุกมวลซืนโฮ่แซว วันนี้บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีหงแดงพะโล้เจ๊กเข้าทั้งสี่คู่ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตาม ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน หงแดงขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสี และรายการใหม่ ตามรอยเซียน วันนี้ บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี ควันหลงมวยไทยเจ็ดสี เอฟ ซี เข้ามาดูอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้นะ รายการใหม่ที่หงแดงเตรียมนำเสนอแก่ เอฟ ซี ลองไลฟ์สดไปแล้ว ตามรอยเซียน ตามรอยเซียนเนี่ย เป็นเรื่องของเซียนนะ ที่มองมวยไทยเจ็ดสีก่อนถ่ายทอดสด สามสิบ นาที เซียนเขามองแต่ละคนแต่ละคู่เป็นยังไง สิ่งเหล่านี้น่าสนใจมาก เอฟ ซี ที่ตามช่างก่อนชกบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เข้ามาตามได้ ตามรอยเซียน ติดตามได้สองช่องทาง ในกรณีที่ไลฟ์สดทางช่อง Facebook หรือไม่ก็ไลฟ์สดทางช่อง YouTube หรือไม่ก็ออกเป็นคลิปความยาวประมาณ สองถึงสาม นาที เผื่อว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง เอฟ ซี จะได้กลับลำอย่างทันท่วงที นี่คือหนึ่งคอลัมน์ ที่มีคุณภาพที่ เอฟ ซี สมควรที่จะทราบ วันนี้นะบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีหงแดงพะโล้เจ๊กเข้าสี่คู่ วันนี้ เอฟ ซี สอบถามเข้ามาเยอะเหลือเกิน ทั้งติทั้งชม นอกจากนี้นะ หงแดงยังขอขอบคุณ เอฟ ซี ศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปี ที่กรุณาส่งปลาส้ม ส้มปลา ปลาแห้งมาฝาก ขอบคุณ เอส ที นนท์ที่กรุณาโอน ค่าเครื่องดื่มกาแฟทีมงานมาฝาก หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง นี่คือหนึ่งน้ำใจนะ ที่มาจาก เอฟ ซี วันนี้ มวยไทยเจ็ดสีหงแดงพะโล้เจ๊กเข้าสี่คู่ ก่อนเข้าควันหลงทั้งสี่คู่ หงแดงขอตอบคำถาม เอฟ ซี ที่กรุณาทักเข้ามา สุนิตยาชูแก้ว หนึ่งสองแดง สามสี่น้ำเงิน ตายคู่สาม จากอาจารย์จะโกอินเตอร์แล้วนะขอบคุณครับเยียวเวหา เพชรพนมจอร์จเพชรซิงเกิลธนนชัยวันนี้ เยียวเวหาห้าสิบห้าสิบ วีระรัตนศรีสุขหงแดงจะแผลงฤทธิ์อีกไหมโอ้โหวันนี้พะโลเจ๊ก ปาก้อนรำชอบทับทิมทองวันนี้ดูว่าทับทิมทองคมสุดยอด ประมวลพุทธมีข้อมูลดีครับขอบคุณ ชัดชูโชคชัยขอสวนตัวเดียวครับวันนี้ขออยู่ทองพูน วันนี้คุณชัดตาย จักรินสิริสมชอบครับขอบคุณครับผม สิรินทรขอเด็ดสองตัว สิรินทรเนี่ยจะกี่อาทิตย์กี่อาทิตย์ก็แล้วแต่ขอทีเด็ดสองตัวประจำทวัฒกลางนอกอาจารย์เยี่ยมมากขอบคุณครับ วิรัตเบิกบานธนนชัยแขวนนวมไปเลย โอ้โหไม่ขนาดนั้นนะ คุณวิรัต นักมวยนะมีแพ้มีชนะ ตอนที่แพ้เนี่ยเราต้องให้โอกาส แต่ถ้าตอนที่ชนะเราก็ต้องชม นี่ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจซึ่งกันและกัน เราคนไทยด้วยกันนะต้องมีสปิริต มาที่คุณมนัส ชีวธรรม อาจารย์หงแดนสุดยอดขอบคุณครับผม วิลาสินี เลิกรายขอบคุณครับอาจารย์ ศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปีหงแดง วิเคราะห์นึกว่าเจาะสนามโอ้โหเจาะสนามอีกรายการหนึ่งนะ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดง เนี่ยคุณศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปีจากวังสมออุดรธานีนะ อนันต์คันธวงศ์ขอบคุณครับ ทองทวีคำโชติวิเคราะห์กระชับขอบคุณครับ เชฟ ต้อมคนเดิมสุดยอดครับ ไพศาลจูสิงห์ แดงแดงเงินแดง วันนี้ตายสองคู่ F เอฟ จี นะขอบคุณข้อมูลขอบคุณครับผม บุญรักพาวงขอบคุณครับอาจารย์ อุทัยสุภานิชติดตามครับขอบคุณครับผม ไพบูลย์ศรีสว่างชอบครับขอบคุณครับ สิงห์ชัยคนสนิทข้อมูลดีมีชัยไปกว่าครึ่ง My God Sir ขอบคุณครับ วิวิวีโว พะโลอีกนะท่านหงแดงขอบคุณครับผม ประสิทธิ์ ตัดพุทธา พะโลอีกแล้ว คนเมืองศรี เพชรพนม จอร์จเพชรซิงเกิล หยก วันนี้คุณตายเพชรซิงเกิล เอกพันธ์ปัจจัยโก ชอบทองพูนวันนี้เอกพันธ์ตาย แม็กแท็ก ขอเต้นโชว์หน่อยอาจารย์โอ้โหกลับมาแล้วแม็กแท็ก แม่ แม่เลี้ยงสายเหนือนะเชียงใหม่หายไปนานวันนี้กลับมาแล้วยินดีต้อนรับแม็กแท็ก เจกัตเลิศแก้ว ขอให้เข้าทั้งสี่คู่วันนี้พะโลเจ๊กนะขอบคุณครับผม อารีสมัต เซียนวิจารณ์เหมือนกันอีกแล้ว บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงออกเมื่อวันพุธ มาพร้อมกับเรทราคาต่อรอง ที่ เป็นเรทราคาต่อรองล่วงหน้าที่หงแดงคาดคำนวณขึ้นมาเอง ทวัฒกลางนอก สี่ศูนย์ ครับอาจารย์ขอบคุณครับ ชาคริตวันนี้ตามครับเป็นค่ารถกลับอุบลโอ้โหคุณชาคริตแน่นอนมากอะไรจะขนาดนาด ไพฑูรย์ไกรนิคมขอตัวเดียวกลับบ้านจัดไปสรายุทธ ดอกไม้ วิเคราะห์ดีตามอาวุธขอบคุณครับ เชฟพะโลเจ๊กอีกแล้วโอ้โห ขอเรียกอาจารย์ขอบคุณมากครับเชฟสลิดสลิดฉิมปล้อง จอดใสมากโอ้โหสุดยอด สิริชาสามสัง ยกโดนหนักหนักน่าจะไปไม่รอดวันนี้ก็ดูเองยกโดนหนักมาก แต่ก็พลิกสถานการณ์ ผันตัวเอง นำตัวเองเข้าสู่เส้นชัยได้สำเร็จ วันนี้ขอบอกว่า ธนนชัยชกดีมากๆหมัดออกหนึ่งสองนี่คมแต่ยังมีข้อต้องแก้ไขวันนี้ธนนชัยชกดีนะแต่แพ้ วิลาสินีสุขลายขอบคุณครับอาจารย์อเนกวิพันธ์เงินพะโลเจ๊กอีกตามเคยครับ ชีพยูนุ้ยข้อมูลดีมากขอบคุณครับผม ทีทีใจเย็นพูดให้ชัดหน่อยขอบคุณครับนี่คือหนึ่งคำติชมนะ ที่หงแดงจะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไข บรรศักดิ์วิริยะมานพพะโลเจ๊ก มากลางร่มรอแล้วครับอาจารย์โอ้โหวันนี้พะโลเจ๊กสัปดาห์ที่สองคุณจีสวัสดีครับอาจารย์หงแดง ปัญญาวงคำหารตามครับ สุพีวรรณทวีผม ชอบตามหงแดงสี่คู่ สมชายพะโลเจ๊กอีกแล้ว เจกัดเลิศแก้วพะโลเจ๊กตามสี่คู่ คุณบุญหลายสวัสดีครับ เอฟ ซี จากชัยภูมิ นี่คือ เอฟ ซี ที่กรุณาส่ง เอส เอ็ม เอส สอบถามเข้ามา หลังจากดู บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีช่างก่อนชก บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีวันนี้เข้าทั้งสี่คู่แต่ละคู่น่าสนใจมาก ไปที่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกัน เจอกับเพชรเดินดงววันทวีร้อยเจ็ด เพชรพนมเนี่ย จังหวะฝีมือจากสระบุรีขณะที่เพชรเดินดง เข่าในอาชีพนะหมัดศอกถือว่าคม วันนี้เพชรพนมแตกก่อนนะโอ้โหแตก แตกที่คิ้วขวานะเลือดออกเยอะพอสมควร ทำให้เพชรพนมเจองานยาก แต่เพชรพนมก็ตอบโต้ด้วยการวางแข้งซ้ายหนักๆนะ ตอบโต้ หมัด หมัดขวาเตะขวาของ เพชรเดินดงวันนี้ทำได้ดีมากๆเกือบจะเอาตัวไม่รอดนะ เลดพลิกไปพลิกมาโอ้โหสนุกมากมวยคู่นี้ขอบอกว่าเรทพลิกไปพลิกมาสนุกมากสุดท้าย เพชรพนมก็เอาตัวเองรอด ชนะได้ในที่สุด มาที่คู่สอง คู่สองจอร์จคาราบาวเจอกับทองพูนเพชรปตอ จอร์จเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด ขณะที่ทองพูนมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด เลทต่อนะ จอร์จต่อ เจ็ดสี่ โอ้โหขึ้นมานี่ทองพูนคึกเป็นม้าเลย ไล่เตะเจาะยางนะโอ้โหจอร์จโดนเยอะมาก เลทเนี่ย โอ้โหปั่นป่วนเลย ข้ามมาอยู่ทองพูนอ่ะดูว่าจอร์จอาการไม่ดีแต่หลังจากนั้นสาม สี่ ห้า จอร์จเปลี่ยนแผนเดินบี้ใน ทองพูนไม่ยอมเตะนะกลับเล่นในไปซะอย่างนั้นแหละโอ้เล่นในจะสู้ได้ยังไงวันนี้สรีระเป็นรอง จอร์จตีนะกินนิ่มเลย สาม สี่ ห้า พลิกผันตัวเองจากเป็นรองนะจะไปแหล่ไม่ไปแหล่ พลิกกลับมาชนะทองพูนได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้ด้วยหรือตั้งการดูนะ ข้อมูลล่าสุดก่อนมวยไทยเจ็ดสีชกสามสิบนาทีตามรอยเซียนเป็นเรื่องของเซียนล้วนๆนะพูดถึงมวยไทยเจ็ดสีก่อนชกสามสิบนาทีนี่ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุด เอฟ ซี สามารถเข้ามาชมสอบถามถามได้แบบสดๆเลยหงแดงจะไลฟ์สดนี่ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดต เผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องเผื่อขาดเผื่อเกินนะ เอฟ ซี เข้ามาชมได้มาตามได้ ไปที่คู่สาม คู่สามทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์เจอกับเพชรซิงเกิลกบวัสดุพันภูเก็ตโอ้โหมวยคู่นี้ขอบอกว่า พลิกเหมือนกัน พลิกไปพลิกมาน่ากลัวมากๆ แต่ต้องขอชมว่าทับทิมทองนี่ก็ไม่ธรรมดา ทับทิมทองนี่ถือว่าเป็นมวยเก่งเลย ไอ คิว ดีเยี่ยมเตะขวาต่อยขวาขณะที่เพชรซิงเกิลเนี่ยก็เป็นมวยดีเหมือนกันวันนี้มาดีด้วยกันทั้งคู่ทับทิมทองเนี่ยยอมยอมทิ้งการเที่ยวนะ เก็บตัวที่ สจเล็กเมืองนนท์ ทำน้ำหนักเก็บตัวขยันฟิตซ้อมมากเพื่องานนี้โดยเฉพาะไฟที่แล้วแจ้งเกิดแล้วไฟนี้ต้องทำให้สวยงามวันนี้ทับทิมทองนะโชว์สเต็ปโอ้ skill เนี่ยแน่นอนมากเตะขวาต่อยขวา ลูกหลักเหลี่ยมนี่ถือว่าดูดี ขณะที่เพชรซิงเกิลวันนี้มาสู้เต็มที่แต่วันนี้สู้ไม่ได้แพ้ไปในที่สุด มาที่คู่เอกคู่เอกเนี่ยธนนชัยแฟร์เทคเจอกับนี่เลย หยกพรัญชัย เลเปิดยกต่อสิบเก้า ธนนชัยแพ้ที่ช่องเจ็ดมา สามสี่ ไฟแล้ว ไฟนี้ ต้องเดินหน้าแล้วท้าดวล แล้วก็ทำได้ดีนะ หนึ่งสองนี่เดินเตะเดินต่อยหมัดซ้ายหยกโดนนี่หน้างงหน้าหงายเลย แต่ แต่นะแต่มีติ่งนิดหนึ่ง วันนี้ธนนชัยเดินไม่ต่อเนื่องอาวุธนำไม่ค่อยมีถ้ามีอาวุธนำเตะขวาเจาะยางนะเตะขวาเจาะยางทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วต่อยหมัดตามโอ้โหขอบอกว่าหยกเจองานยากแต่วันนี้ธนนชัยเดินขาดขาดหยุดหยุดเดินไม่ต่อเนื่อง วันนี้โชคดีนะ แต่ไม่ดีพอ สุดท้าย แพ้หยก เป็นการแพ้ช่องเจ็ดไฟที่สี่และไฟที่สี่ที่ห้า ทุกคนบอกว่า ธนนชัยเลิกไปเถอะแต่หงแดงบอกว่า ยัง อย่าเพิ่งให้ธนนชัยเลิกให้โอกาสธนนชัย ชีวิตหมาล่าเนื้อก็เป็นอย่างนี้แหละมีแพ้มีชนะ แต่ขณะที่แพ้เนี่ยเราต้องให้กำลังใจ ขณะที่ชนะเราต้องชม นี่ถือว่าเป็นหนึ่งของนักมวยที่ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย วันนี้ ควันหลงมวยไทยเจ็ดสีของหงแดงพาโลเจ๊กเข้าสี่คู่ ถือว่าเป็นหนึ่งคอมเมนต์ คุณภาพนะเข้าสี่คู่สองอาทิตย์ติดแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กรุณาติดตามหงแดงด้วยดีตลอดมา หงแดงจะพยายามทำคลิปเหล่านี้นะนำเสนอ เอฟ ซี เพื่อให้ เอฟ ซี สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้ จะนำไปใช้จริงหรือไม่นำไปใช้ก็แล้วแต่เป็นเอกสิทธิ์ของ เอฟ ซี วันนี้หงแดงมีความสุขมากๆบทวิเคราะห์เข้าสี่คู่ ถือว่าหนึ่งแนวคิดวิเคราะห์ตามอาวุธ ไม่มีรักไม่มีนักชอบนักมวยคนไหน พูดแบบตรงไปตรงมา เพราะว่านี่คือ commentator นะ commentator เนี่ยเห็นยังไงพูดอย่างนั้น ไม่พูดลับลวงพรางไม่สับขาหลอก อันไหนมีประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี ก็เล่าสู่กันฟังแบบตรงไปตรงมา วันนี้ เวลาหมดหมดเวลาเดี๋ยวพบกับหงแดงอีกครั้ง มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ ขอบอกว่าอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นี่น่าสนใจมาก มีใครกันบ้าง เดี๋ยวหงแดงจะหล่นวิเคราะห์แบบเข้มๆเพื่อ เอฟ ซี อีกครั้ง วันนี้เวลาหมดหมดเวลาหงแดงขอลาไปก่อนสวัสดีครับ